นิสัยของคนบ่มีสมองใหญ่แต่ตัวนี่มีอยู่ห้าข้อพุ้นเด้โยม ให้โยมสังเกตดีๆเด้อ หนึ่ง บ่ใส่เหตุผลใส่อารมณ์เจ้าของเป็นใหญ่ ขาดสติควบคุมอารมณ์เจ้าของบ่เป็น สอง รับคำแนะนำจากคนอื่นบ่ได้ คิดว่าเจ้าของเก่งคิดว่าเจ้าของฮู้ คิดว่าเจ้าของฉลาด ผู้ใดมาบอกกะเถียง ไผมาเตือนกะสูนกะโกรธให้เขา ข้อที่สามอยากได้แต่ว่าหันบ่อยากเมื่อย อยากสำเร็จแต่หันบ่ลงมือเฮ็ด คอยอาศัยตั้งแต่คนอื่นมาเฮ็ดให้ตัวเจ้าของ ข้อที่สี่โทษทุกสิ่งทุกอย่างที่ขวางหน้า แต่หันบ่เคยโทษตัวเจ้าของเอง เฮ็ดหยังผิดพลาดมาก็โยนความผิดให้คนอื่น บ่เคยรับผิดชอบสิ่งที่เจ้าของได้ก่อขึ้น ข้อที่ห้าข้อสุดท้ายบ่เคยรับผิดชอบอิหยังเลย เฮ็ดหยังก็บ่สุด เก่งตั้งแต่ปากเก่งตั้งแต่คำเว้า คอยให้แต่คนอื่นนำแก้ปัญหาให้บ่หยุดบ่หย่อน อันนี้คือลักษณะของคนที่บ่มีสมองใหญ่แต่ตัวโยม ก็อยากฝากไว้ให้คิดขอเจริญพร